นี่คืออะไรคะน้องพิมพ์
รังผึ้งค่ะ
รีวิวกินรังผึ้งนะคะ มันสีดำมากเลย น้องพิมบอกว่าอะไรนะ สีเหลืองๆจะอร่อยกว่าเหรอ
ใช่ แล้วก็หนูเคยกินแต่สีเหลือง
อันนี้พ่อเอามาจากไหนไม่รู้นะ
พ่อวันก่อนน่าจะเมื่อวานมั้งพ่อบอกว่าเดี๋ยวพ่อไปเอารังผึ้งมาให้ พ่อไปเอาจากป่า
<laughs>
พ่อบอกว่าไม่มีผึ้งแล้วก็เลยเอามา
เราแม่ไม่ค่อยได้กินนะ ไหนน้องพิมพ์กินโชว์ที่ลูก กินอย่างนี้เลยนะ ใช่เหรอ มันอร่อยไหมอ่ะ
อร่อย
มันเป็นรสชาติยังไงอ่ะ
หวานหวาน
สีเหลืองจะอร่อยกว่านี้เหรอ อันนี้มันสีออกดำๆใช่ป่ะ มันเป็นยังไง
บอกไม่ถูกอ่ะ
แต่มันอร่อยใช่ไหม
หวานหวานฝืดๆขมๆยังไงก็ไม่รู้แต่ก็อร่อย
มากินเลยลูกกินเลย เดี๋ยวต่อไปจะรีวิวกินลิ้นจี่นะ เพราะว่าลิ้นจี่กำลังออกละออกผลละ เดือนเมษาเนี่ย เพราะบ้านเราเป็นสวนลิ้นจี่กับสวนส้มโอค่ะ อยู่อัมพวาสมุทรสงคราม ลิ้นจี่พันค่อม แท้ๆจากอัมพวานะคะ โอเคเอาพิมพ์แค่นี้นะคะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายเพื่อนๆ